สมัยเด็กๆไปหาคนรู้จัก ปรากฏก็ ไปเจอคนในบ้านเขาคนหนึ่ง ไม่ปกติ พอเวลาผมไปเที่ยวเนี่ยไปหาเขาเนี่ย เขาก็จะเอาไม้หรืออะไรมาไล่ตี แล้วก็บางครั้งก็จะมาบีบคอผม ผมก็เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ คือความไม่ปกติของเขาก็ทำให้เขาคิดอะไรไปได้ บางครั้งพวกนี้เขาจะแบบเบื่อโลกเบื่อชีวิตอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ เหมือนเขาเกิดมาเนี่ย หน้าตา ผิวพรรณไม่สวยไม่งาม บางคนก็เป็นลักษณะนั้นก็ จะหดหู่ ท้อแท้ท้อถอยในชีวิต ไม่มีความภาคภูมิใจในตัวเอง แต่ปัจจุบันนะถ้าใคร อยากสวยอยากงามก็ บินไปเกาหลี มีเงินเนาะ หมอไทยเริ่มเก่งขึ้นก็หลายคนนะ ทำศัลยกรรมได้นะให้สวยขึ้นได้นะ คุณกัลยามีอะไรจะเสริมแทรกไหมครับผม
อืม ไม่รู้ ไม่รู้จะเล่าอะไร
คุณกัลยาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเห็นผีเคยเจอผีนะครับ ของคุณกัลยานี้ถ้าเกิดสวด ตั้งจิตอัญเชิญนี่ จะสื่อกับผีหรือวิญญาณได้ไหม
อืม มันเป็นบางครั้งอะค่ะ
เป็นบางครั้งคิดว่ามันเกิดเพราะอะไรว่า ทำไมบางครั้งถึงสื่อได้เห็นได้ บางครั้งถึงไม่รับรู้เพราะอะไรครับ
ตรงนี้ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน
อืม
บางครั้งไม่ต้องสวดไม่ต้องอะไรก็เห็นเองสื่อเองได้หมดเลย ก็จะ
อืม
จะมาเองเห็นเองอะอัตโนมัติเลย ก็จะรับรู้ได้ ว่าเขาอยู่ใกล้ๆหรือไม่อยู่ จะสื่อวิญญาณได้คือขนลุก รู้ว่าเขาอยู่แถวนี้ อะไรประมาณเนี้ย
อืม
บางครั้งก็ได้กลิ่นรู้ว่าเขาอยู่เป็นเช่นไร
อืม
ปกติคนดีๆเนาะ ว่าเป็นยังไงตายไปแล้วกลิ่นเป็นยังไงเขามาแบบไหนได้กลิ่นไง
อืม
เหมือนเหมือนพ่อเหมือนกันนะที่ตายไปแล้วอ่ะ
ครับ
เวลาเขามาบ่อยๆไม่ไม่เห็นวิญญาณนะแต่ได้กลิ่น รู้ว่าเขามา แต่ได้กลิ่น
ครับ
ก็เลยเคยบอกเขาบ่อยๆว่ามาได้กลิ่นทำไมมาให้กลิ่นเหม็นมากลิ่นดีๆไม่ได้เหรอ ต้องมากลิ่นที่เขาเคยป่วยอยู่อะก็จะรู้อะอ๋อให้บอกเลขมั่งนะเขาไม่ได้บอกอะสิแม่กบ
งวดนี้ใครมีเลขเด็ดอะไรบ้างครับ
คุณฟุกแกเข้ามาร่วมแล้วสวัสดีนะคุณฟุก
สวัสดีครับคุณฟุกยินดีต้อนรับนะครับอ๋อคุณฟุกบอกว่ามีเลขเก้านะวันนี้ผมก็ให้ดูกำแพงบ้านผมภาพย้อนในอดีตคุณกัลยาเขาก็เห็นเลขสองเก้านะครับคุณแม่กบให้ศูนย์นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญค่ะขอบคุณคุณฟุกค่ะ
ขอบคุณของขวัญเช่นกันครับผมอาเชิญคุณพี่ฟุกขึ้นมาพูดคุยเมื่อวานผมหยุดเพราะว่าไฟดับอีกแล้วก็จะจะขึ้นจะขึ้นเอาไฟดับพอไฟดับปุ๊บเลยเซ็งเลยแล้วพอห้าอาเที่ยงคืนสิบห้านาทีไฟมาก็ไม่ได้เตรียมจะไลฟ์แล้วแล้วสองวันนี้ฝนตกนานมากอากาศแปรปรวนนะผมก็เหมือนจะไม่ค่อยสบายก็เลยคิดว่าพักพักผ่อนก่อนแล้วกันหยุดบ้าง
โอ้เหมือนผมเลย
ครับแต่เดี๋ยวบอกก่อน
รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวเลย
อากาศเปลี่ยนคุณพี่ฟุกอยู่ประเทศอะไรครับผมอเมริกาเหรอครับอังกฤษครับ
อยู่งาครับอยู่อยู่ไทย
อ๋อตอนนี้อยู่ไทย
ครับ
อยู่พังงาใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่เคยพาไปดูที่วัดอ่ะ
ที่ พาไป
พี่โชคจำไม่ได้อ่ะสามแพร่งอ่ะ
พาไป อ๋อ
ที่พี่บอกว่าให้ผมไปป่าช้าน่ะ
อ่าไอ้ที่ถนนน่ะนะที่มีบ้านตึกอะนะ
ใช่ใช่
แล้วคุณพี่ฟุกกับคุณปุ๊กนี่นี่นี่ฟุกคนเดียวกันใช่ไหมครับ
อ่าเป็นแฟนกับภรรยา
อ๋อผมก็นึกว่าคุณพี่ฟุกนี้ไปอยู่ต่างประเทศด้วยไม่ใช่นะ
ไม่ครับคือปีหน้าครับรอปีหน้าไป
อื
ตอนนี้ผมเป็นเชฟอยู่เขาพังงาเขาหลักพังงา
ม อ๋อ ไอ้ที่ตอนนั้นคุยเรื่องถนน
ที่ผมเล่าเรื่องสึนามิอ่ะ
อ่าแล้วก็มีเรือนะใช่ไหมนึกออกแล้ว
ใช่ ใช่ครับเรือต่อ
ครับครับผมตอนที่คุยรอบก่อนๆที่บอกฟุกฟุกมี แฟนอยู่ต่างประเทศผมผมนึกว่าฟุกคนอื่นครับ นี่ถ้าไม่บอกผมก็นึกว่าเป็นอีกคนหนึ่งชื่อเหมือนกันหรืออะไรเงี้ย
เนี่ยเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาก็มาครับเขาไปอาบน้ำอยู่
ครับผม อ่ะผม ระหว่างรอเดี๋ยวผมเล่าเรื่องนี้ ตอนสมัยหนุ่มๆช่วงหนึ่งถูกลอตเตอรี่ แล้วก็อยากจะหาคนจ้างจ้างคนมาถ่ายแบบ
มาแล้ว
แต่งเชื้อแต่งแต่งเสื้อใส่ชุดแบบย้อนยุค ก็เคยจ้างมาแล้วก็หาพวกกองถ่าย คนที่เขา ออกแบบชุดเก่งๆแล้วก็ถ่ายรูปเก่งๆมา ไอ้วันนั้นที่จำได้ก็คือ ไปยืนณที่แห่งหนึ่งเป็นสถานที่แบบโบราณนิดนึง ปรากฏนางแบบเนี่ยเขายืนอยู่ พอถ่ายรูปออกมาเนี่ยขาเพิ่มอีกหนึ่งขา เห็นและเวลาผมมองไประหว่างที่เขากำลัง acting ทำท่าทางยืนถ่ายรูปผมมองไป ผมเห็นบางครั้งมากกว่าขา ผมเห็นเหมือนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งมายืนใกล้ๆเป็นเป็นสมัยโบราณน่าจะ อาจจะย้อนไปถึงสมัยรอห้าหรือรออะไรเงี้ยนะ หรือรอสี่ แล้วพอถ่ายรูปมาปุ๊บติด ติดเห็นขาเพิ่มอีกหนึ่งขา เรื่องพวกนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผม เพราะว่า มีอยู่จริง สักวันผมคิดว่าอีกไม่นานมากอ่ะ เดี๋ยวความลับอะไรต่างๆมันจะเริ่มเปิดเผยเนาะ กล้อง
ใช่ครับ ใช่
เทคโนโลยีแล้วเดี๋ยวบอกทุกคน ตอนนี้ เอ ไอ อ่ะ ปัญญาประดิษฐ์อ่ะ
ใช่
มันชนะคนไปเยอะแล้วนะหลายขุมแล้วนะ และหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาเนี่ย
คิดคิดเหมือนพี่
ไอ้ เอ ไอ ประดิษฐ์เนี่ยสมองคนเนี่ย มันคุยมันช่วยกันทดลองอ่ะ มันล้ำหน้าไปแล้ว ก็เพิ่งดูข่าวเมื่อสามวันก่อนสี่วันก่อน เอานักบินเก่งๆของอเมริกาอังกฤษและหลายๆประเทศ ขับเครื่องบินรบอะ แข่งกับ เอ ไอ ที่แบบป้อนข้อมูลเข้าไปในเครื่องบินน่ะ
ใช่ไม่มีคนขับ
ใช่มาหนึ่งฝูงปรากฏว่า มันชนะนะ
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่น่ากลัวมันจะเหมือนตอนเราดู หนังแบบหุ่นยนต์ ตอนในอดีตตอนเป็นเด็กมัธยมอะไรอะไรย้อนไปหลายสิบปีก่อน
ใช่ใช่ จีจีไอโจพวกเนี้ย
ผม ผมกลัวว่าพวกมัน จะประดิษฐ์ปัญญาที่แบบ
คุมโลก
เอาชนะมนุษย์ยุ่งเลยนะจริงไหม
ใช่ครับคนเหล็กพวกเนี้ย
เออเพราะว่ามันเก่งกว่าไงใช่ไหม
ใช่
แต่วันนั้นคุยกับคุณป้าเมื่อสองวันก่อนป้าคนนี้ก็เขาก็ เคยฟังพระป่าพระปฏิบัติท่านเทศท่านพูด ท่านก็บอกมานานหลายสิบปีก่อนว่า จะมีเหมือนเป็นแบบ เป็นหุ่นยนต์แต่ท่านท่านไม่รู้ว่าจะใช้คำว่าหุ่นยนต์หรืออะไร บอกเหมือน อ่าตัวเป็นแบบ แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวถังอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เออ ท่านเห็นเห็นในญาณทัศนะ เห็นอนาคตการแต่ท่านเรียกไม่ถูก นะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดคนรวยๆมีตัวพวกนี้ เอาไว้เป็นเพื่อนพูดคุยอะไรต่ออะไร มันก็เข้าท่าดีเนาะ
ใช่ครับแก้เหงา
ถูกต้อง อย่างคนเจอผีหลายคนก็บอกตกใจกลัว ใช่ก็บอกทุกคนนะถ้ามันเจอเละเฟะเละเทะไม่น่าพิศวาส ไม่น่าพิสมัย ไม่เจอดีกว่าใช่ไหมคุณฟุก
ถูกครับ
แต่ถ้าเจอดีๆเป็นเทวดาสวยงาม เอามาได้เลยทุกวันเดี๋ยวขอคุยเป็นเพื่อนถามเราจะได้ถามเขาด้วย ก็เหมือนที่เมื่อกี้คุณแม่กบถามว่า ขอหวยใช่ไหม ถ้าคุณฟุกเจอผีเทวดาอะไรพวกนี้จะขอหวยไหมครับ
คงไม่ขอครับเพราะว่าผมไม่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 ได้เล่นพวกนี้ จะถาม จะถาม สารทุกข์ถูกถูกถูกดิบมากกว่ากับคุยธรรมดา
อืม แล้วแถวบ้านคุณฟุกตรงนั้นยังมีเหตุการณ์ เกิดอุบัติเหตุอีกไหมหลังจากเล่าไปหลายเดือนนะ
ตอนนี้ยังไม่มีเลยครับต้องรอแบบหลังเดือนตุลามันจะเริ่มมี
อืม มีแบบ high season low season ฤดูการปิดแล้วคนไม่มาหรือว่ามานานๆครั้ง ถนนเส้นนั้น
ก็คือ high season จะชนบ่อยครับฝรั่ง
คิดว่าเมาไหมพวกนี้
ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าแต่ละอุบัติเหตุก็คือเสียไปเลยไม่ได้พิสูจน์อะไร
อืม อืม แล้วคุณฟุกช่วงนี้ได้ไปเจอใครเล่าเรื่องผีอะไรต่ออะไรไปดูที่ไหนมาบ้างไหมครับ
ไม่เลยครับ แต่ว่าเห็นแฟนบอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่า แต่ว่าเป็นเรื่องแต่งวะ
เรื่องแต่งขึ้นมา
ถามคุณกัน
ใครเป็นคนแต่ง
ถามคุณกัลยาดิ
เขาแต่งเองเหรอ
<laughs> เขาหยอกเล่น
ฮึม
<laughs> พี่โชคไม่รู้หรอกว่าจะแต่งเรื่องแต่งหรือเรื่องจริงมาเดี๋ยวไปเล่า
ฮึม ฮึม คุณแม่กบบอก ยู เอฟ โอ มันทำให้ทางรถไฟตก จะจริงไหม อืม ผมก็ ถ้ายังไม่มีตาทิพย์ที่จะไปล่วงรู้เหตุการณ์ แต่ถ้าเกิดอยู่นะตรงนั้น จะช่วยวิเคราะห์ได้นะ เทคโนโลยีเขาล้ำสมัยกว่าเราเยอะ บางครั้งสิ่งที่เราใช้ใช้อยู่ คิดว่าทันสมัยแล้วพวกเขาไปไกลกว่าเราเยอะแยะไปหมด บางครั้งมันก็เหมือนนอกจากเป็นความลับสวรรค์แล้ว บางอย่างมันก็เหมือนเป็นความลับจักรวาลเนาะจริงไหมคุณฟุก
จริงครับพี่
ที่เขาแบบ ไม่ให้เล่า จะด้วยเหตุผลกลใดมันก็ต้องมีใช่ไหม คงไม่แบบปิดไปดื้อๆอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วอย่างอย่างผีอย่างอะไรเขาก็
ใช่ครับ
มีสาเหตุ ใช่ไหม
ใช่ครับ
คุณแม่กบบอกอะไร โคตรโคตรหมายถึงอะไร อืมหลายๆอย่างจะไปให้เป็น ฝีมือของ พวก ยู เอฟ โอ หรือมนุษย์ต่างดาว อ่ะ สามสิบแปด ยูส มีใครอยากเล่าเรื่องผีไหมเชิญนะครับขึ้นมาได้นะ กดขอ ขอร่วมขึ้นมาไลฟ์ ยู เอฟ โอ บางสายพันธุ์น่ากลัว บางสายพันธุ์เป็นมิตรภาพครับผม แต่ถ้าเรามีพลังจิตแก่กล้า เราอยู่ในศีลธรรมเป็นคนดี ยู เอฟ โอ ก็อาจจะ ไม่ไม่ช่วยอะไรเราก็ได้ ยู เอฟ โอ น่ากลัวนะ ผมเคยเจอตอนเด็กๆ
ครับ
เจอตอนเด็กๆมันจะจับตัวผมไปด้วย ไม่แน่ใจว่าจะเอาไปทดลองหรือจะเอาไปทำไม แต่พอดีว่า มันเอาไปไม่ได้ อย่างในต่างประเทศเขามีจะแบบ จับ จับตัวไปทดลองใช่ไหม หายไปเลยอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
สวัสดีคุณชาติสมครับผม สมชาติหมาสวัสดีครับ รีบขึ้นมาคุยนะวันนี้ไม่ไลฟ์นานนะ ใครอยากขึ้นมาคุยจิปาถะเรื่องผีเชิญนะครับ
ที่นี่พระตีระฆังนะครับ
อ่ะกี่กี่โมงอ่ะตีสามห้าเก้าจะตีสี่ท่านตื่นกันแล้วเนาะ
ใช่ครับตีระฆังหลายรอบ
ในนครปฐมอำเภอกำแพงแสนมีวัดป่าวัดหนึ่ง
ครับ
สายหลวงปู่ชา นอนกันวันละไม่กี่ชั่วโมงอ่ะ ก็ขึ้นมาสวดมนต์ทำภาวนานั่งสมาธิอะไรต่ออะไร แต่ผมว่า ทางสายกลางไม่ตึงเกินไป รู้สึกที่วัดท่านจะนอนกันแค่สามชั่วโมงมั้ง อยู่กันได้ไงไม่รู้นะ เพลียนะ แต่ถ้าท่านสมาธิแก่กล้าโอเค อืม อีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวลงไลฟ์นะ ก็ไปดูอยู่คลิปหนึ่ง เป็นเรื่องตอนที่ก่อนเข้าพรรษาวันเข้าพรรษา ก็จะมีพระมาสวดนำทำพิธีอะไรต่ออะไร แล้วก็ มีญาติโยมมาไม่เยอะ แล้วเขาก็คุยกันเรื่องของ เปรตเดินได้ มองไปเหมือนเป็นเปรต เปรตใส่ชุดสีขาวหรือตัวขาวอะไรเงี้ย พอนึกถึงตอนเด็กๆที่ผมเล่นดนตรีไทยออกงานไปเล่นออกงานศพหลายๆจังหวัด หลายอำเภอหลายตำบล บางงานก็ตื่นแต่เช้าๆมีที่แบบ อยากรู้ว่าเป็นไงก็ บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องทดลองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรแต่แต่ผมขอเตือนว่า ถ้าเรื่องอะไรที่ล่อแหลมหรืออันตรายเนี่ย อย่าไปกล้าท้าบ้าบิน แต่ประเด็นหนึ่งถามคุณฟุกหน่อย คนที่ไปกล้าอวดผีท้าผี กล้าเข้าไปเฮี้ยนเฮี้ยน คุณฟุกคิดว่าเขามีของดีติดตัวไปไหมครับ
คิดว่าน่าน่าจะ พกไปบ้างอะครับ
หรือบางคนอาจไม่พกเขาอาจจะสักน้ำมันหรือสักยันต์ที่ตัว คิดว่าจริงไหม
ใช่ครับ จริงครับสักน้ำมันเนี่ย
อืม อย่างผมเจอสองช่อง พอเขาเล่าประวัติเขาก็รู้สึกว่า ได้ยินเขาพูดนะเขาก็บอกเขาสัก พอสัก สักตัวปุ๊บเป็นลายยันต์อะไรอะไร มันจะมีความเชื่อมั่น ความกลัวผีจะลดน้อยลง พอความรู้สึกจะเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้า อย่างน้อยเราสักมาเนี่ยมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านลงสิ่งสถิตด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
คนที่สักก็จะมีความรู้สึกเชื่อมั่น เพราะว่าเอานี่สักที่หลังเลยนะ เราก็มีของดีอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก็สำแดงฤทธิ์ออกมา
ใช่
สู้กับผีได้ ผมคิดเช่นนี้นะ คุณแม่ก็บอกเคยไปวัด พระตีระฆัง กลางวันน้ำหมาหอน พร้อมกันนั้น ในวัดที่อำเภอ เฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราช หมาหอนพร้อมกัน ตอนกลางวัน ไอ้เรื่องหมาหอนนี่ อืม จริงๆผมว่ามันเห็นตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแหละมันจะหอนช่วงไหนแค่นั้น คุณพี่ฟุกมีอะไรอยากพูดคุยพูดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมช่วยคุยแทรกครับผม
พี่ เข้าใจครับพี่พี่ ง่วงนอนนะเข้าใจ ผม พูดตอนอ่า คุณพ่อเสียดีกว่า
ตอนไหนนะเดี๋ยวรอแป๊บนึงผมขอบันทึกไว้